ลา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  วันนี้เนี่ยอากาศมันดีจริงๆนะทุกคนอากาศก็สดใส ทุกคนดูสิ ช่วงเนี้ยมันโควิดอะทุกคนก็เลยไม่ค่อยได้ออกบ้านเลยนานๆออกมาทีเดี๋ยวมันสดชื่นจังเลยนะเนี่ยทุกคนอะก็อย่าลืมดูแลตัวเองหมั่นล้างมือนะทุกคน
Okay.
เอ้า ชิคกี้พายนี่ ชิคกี้พาย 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 เอ้า หยิ่งชะมัดเลยอะทุกคนเรียกเขาไม่หันนะวิ่งไม่นวลแล้วเอ้าแจ็คกี้ แจ็คกี้ เอ้า ทำไม เรียกใครไม่มีใครอยู่สักคนเลยทุกคนเป็นอะไรกันดูแปลกๆนะวิ่งหน้าตั้งเชียว สองคนเนี้ยไม่เจอกันแค่เดือนสองเดือนหยิ่งชะมัดเลยเรียกก็ไม่หันสะบัดหน้าอย่างเงี้ย เฮ้ย วัยรุ่นแสง นาย
เออมีอะไร
โอ้ยอยู่ตรงนี้พอดีเลย โอ้ย นี่ เมื่อกี้ เราอะออกไปข้างนอกมาใช่ไหมแล้วเราเจอชิคกี้พายด้วยนายแต่เราเรียกชิคกี้พายชิคกี้พายอย่างเงี้ยแต่ชิคกี้พายอะไม่คุยกับเราเลยนายวิ่งหนีไปไหนก็ไม่รู้ฟิวอย่างนี้เลยนาย
โอ้ ชื่อว่าอาจจะแข่งวิ่งมั้ง
เหรอ แต่แจ็คกี้อะก็วิ่งหนีเหมือนกันนะนายวิ่งหน้าตั้งอย่างนี้เลยแล้วเหมือนตอนเราวิ่งหนีไซเรนเฮดอะนาย
เฮ้ยแต่ คลิปที่ชิคกี้พายลงไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะฉันเพิ่งดูมามันเป็นคลิปหนีไทดัสอ่ะไทดัสตัวยักษ์เลยอ่ะ
มันจะเป็นไม่ได้เหรอนายไทดัสจะกลายเป็นยักษ์เนี่ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
รู้เหมือนแผ่นดินไหวอะนาย
ใช่
ไหวแรงด้วยนะนาย
เฮ้ย อยู่แล้วอยู่แล้ว
แต่ข้างนอกก็ดูปกตินะนายดูสินายเราไปดูข้างนอกดีกว่าไป
<laughs>
มันก็ดูปกตินะนายไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะนายดูสิ
ก็มีแต่หมาที่เห่า
เราว่า มันอาจจะเป็นแผ่นดินไหวจริงๆนั่นแหละเราไปกินข้าวกันนะ เจอกันล่ะ
ฮะเขาไม่มีอะไรจริงหรอก เฮ้ยทุกคนแผ่นดินไหวอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้ เสียงอะไรอะทุกคน เหมือนเครื่องบินเลยอะสู้อย่างเงี้ยเสียงดังมากเลย แผ่นดินไหวอีกแล้วทุกคน เมืองไทยทำไมเกิดแผ่นดินไหวหลายรอบจังเลยเนี่ยรุนแรงด้วยนะ ไทยดัสติทุกคน เฮ้ยไทดัสไปแล้วอย่างนี้ถ้าสองสองออกไปข้างนอกก็ต้อง เฮ้ยเราต้องไปช่วยสองสองกัน
โอ้ยเมื่อกี้หิวเกินก็เลยกินข้าวไปตั้ง4 จานเนี่ยทุกคน อิ่มมากเลยเนี่ย ทำไมพื้นมันสั่นๆแปลกๆอะทุกคน เป็นยักษ์เหรอ ทำไมอะทำไมไทดัสถึงกลายเป็นยักษ์ไปได้ทุกคนโอ้ เดินมาทางเราแล้วทุกคนอยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่า ทุกคนไทดัสตามลงมาไม่หยุดเลยดูสินี่อยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยโอ้ยเราจะไปแอบตรงไหนได้แล้วเนี่ยแต่จะให้อยู่ตรงนี้ทั้งวันมันก็ไม่ได้ทุกคนแต่ทางที่ไทดัสอยู่ก็ทางกลับออฟฟิศเลยทุกคน จะให้ยืนอยู่ตรงนี้ทั้งวันมันก็ไม่ได้สิขาแข็งหมดอ่ะ เอาวะทุกคน ตายเป็นตายตัวเราอ่ะก็ไม่ได้เล็กกว่าไทดัสเท่าไหร่หรอก ไปก็ไป1 2 3
ไทดัสนี่ ทำไมอยู่คนเดียวอ่ะแล้วเส้น22อ่ะหรือว่าเส้น22จะถูก เฮ้ย ไทดัสมาทางนี้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
ทุกคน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 เห็นเหมือนกันนะเมื่อกี้ไทดัสกลายเป็นยักษ์ตัวเท่านี้เลยทุกคน เรื่องที่200พูดเมื่อกี้ก็เป็นเรื่องจริงอะสิพูดถึง200หายไปไหนแล้วเนี่ยนาย เราว่าจะโดนไทดัสจับกินกึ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 นลงของไปแล้วทุกคน
หลบก่อนทุกคนหลบก่อนเมื่อกี้วิ่งหนีไทดัสมา เฮ้ยไทดัส ไทดัสไปแล้วทุกคน เรารีบไปกันดีกว่า
เราจะเอาตัวรอดยังไงเลยเนี่ย ตามเรามาทำไมเนี่ย ปล่อยเราไปเถอะนะเนี่ยเราเคยเจอกันด้วยนะเราเป็นเพื่อนของแม่ทำไง ตัวก็ใหญ่ยังจะมาเดินแรงอีก แล้วเราจะช่วยไทดัสยังไงอะทุกคน เราจะหนีออกไปยังไงเนี่ย